ดาพามาชมดอกไม้จ้าพี่น้องเบิ่งดอกอีหยังจ้านี่คือมางามแต่พี่น้องนี่งามงามเห็นบ่จ้านี่ เห็นบ่จ้างามงามจ้า สวยงามมากมากเลยค่ะ มีมีแต่ดอกเลยค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกบ่มีบ่มีใบเลยค่ะใบเป็นสลัดโลนเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้านี่ งามบ่จ้า หลายหลายเด้อจ้านะ ใบโลนลงพื้นหมดเลยจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ดอกเนาะค่ะ สีเหลืองสวยงามค่ะบ่แม่นเศรษฐีทองอุไรเลยจ้ะพี่น้อง จ้าคนซื้อดอกอีหยังดอกจ้านี่งามงามเนาะค่ะเนาะ งามบ่จ้ะพี่น้องงามงาม สวยงามมากมากเลย เต็มเลยค่ะเต็มเลยค่ะ เบิ่งจ้ายางงามจ้ะ มีแต่ช่อดอกเนาะค่ะบ่มีใบเลยจ้ะ งามงามจ้ะ เบิ่งจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ มีแต่ดอกไม่มีใบเลยใบหล่นหมดเลย สวยงามเหลืองอลามเต็มเลยจ้า สวยงามเหลืองอลามเต็มเลย มีแต่ดอกช่อสวยๆทั้งนั้นเลย สวยงามมากๆเลย พี่น้องเบิ่งจ้านี่เห็นบ่ งามงามจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมจ้า